สวัสดีค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ว้าวว้าวก็จะมาชม ข้าวหอมมะลิค่ะ เป็นการทำนาข้าวหอมมะลินาปีนะคะ ก็จะลงมาชมเขาค่ะ มาชมข้าวมาดูมาตรวจดูนะคะว่า เราจะมีการปรับปรุงหรือว่ามีการซ่อมแซมตรง แปลงหน้าเขาตรงไหนที่ว่าจะมีความ ที่จะซ่อมแซมบอนะคะ เพราะว่าจะได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะฝนตกหลายฝนตกหลายแห้งพี่น้องน้ำมีจำนวนหลายค่ะ มีจำนวนเยอะเป็นวิวผ้าเดินนะคะ วิวทาพาเดินเดินมาสำรวจตรวจดูนะคะ เดินมาสำรวจตรวจดูว่าต้นข้าวของเรานี่เป็นจังไดหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปนั่นเองค่ะ ตรงเขาตรงนี้ก็เป็นต้นเตี้ยๆนะคะ จากต้นเตี้ยๆนะคะ ก็เอามาใส่ทีละ บ่หลายพี่น้องเอามาใส่กระป๋องหนึ่งหรือสองกระป๋องเนาะก็ค่อยๆผิวไปค่ะ ค่อยๆผิวไปทีละน้อยทีละน้อย ตรงไหนที่ว่าเพิ่นก็ยังต่ำนี่ไง ก็ตรงนั้นก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยนิดนึง แล้วก็จะเป็นพื้นที่ต่ำแต่ว่าน้ำเยอะเนาะ น้ำเยอะน้ำมาแหละมาเยอะ แล้วก็ส่วนตรงที่เราดูแลไป เพิ่นก็จะพามาวิวยาวเนาะไปด้านโน้นก็เป็นหน้าพี่น้องขั้นแดนเนาะค่ะ เป็นเสาขั้นแดนขั้นหัวไปเนาะด้านนี้ก็จะมีต้นหญ้าต้นหญ้าหลาย หลายกว่าเนาะค่ะแปลงหน้าตรงนี้เป็นโพนนี่เป็นโพนนี่ เป็นโพนเก่า เป็นโพนเก่าแบบใดระบบพันเป็นโพนใหญ่โพนปวกโพนใหญ่เนาะ ทำเป็น กระท่อมเนาะตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ก่อหญ้าขึ้นหลายตรงนี้ แถบตรงนี้ ในช่วงครึ่งไร่เลยแหละนี่เนาะ ครึ่งไร่เลย ถือเป็น1ไร่ไปเลย จากนี่ไปถึงตรงนู่นนะคะ ประมาณ1ไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูแลยากค่ะ ดูแลยากจังใดล่ะบัวผัน เป็นพื้นที่เพิ่นเกิดหญ้าค่ะ เป็นเกิดหญ้าของทุกๆปีเลย เราก็ต้องดูแลตรงนี้แหละเขาก็จะบ่มีหลาย เพราะว่าก็จะเป็นยัง เป็นประมาณใดล่ะเพิ่นน่ะประมาณว่าเป็นหญ้าเกิดขึ้นหญ้าชนิดนี้ พยายามดูแลแล้วก็พยายามกำจัด เวลาก็มีการถอนออกดูแลจั่งใดก็ต้นเพิ่นขึ้นมาคือเก่าพี่น้องขึ้นมาจะมีความจำนวนหลายกว่าข้าวเดะต้นเพิ่นก็จะคือจั่งกันกับข้าวเลยค่ะ ต้นจะเหมือนกับต้นข้าวมากเลยต้นหญ้าชนิดนี้ ก็พยายามทยอยเก็บเก็บเก็บออกมา ตั้งแต่สมัยเก่าๆแล้วต้นพืชตรงนี้เนาะก็จะมีจำนวนเยอะค่ะ ก็เลยก็ต้องดูแลตรงนี้ให้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุดก็คือ ช่วงหนึ่งนี่บัวพันธุ์ก็ได้มาปัดเป่าออกก็เลยเพิ่นก็เลยเป็นสีต้นต่ำๆเนาะเป็นต้นเตี้ยๆเพราะว่า ต้นหญ้าขึ้นคุ้มพี่น้อง ต้นหญ้าขึ้นคุ้มบัวผันก็ให้พี่น้องเพิ่นให้หลานชายมาปัดเป่าค่ะ ใช้เครื่องไดหญ้าปัดเป่าตรงด้านหน้า หน้าผิวใบออก เพิ่นก็จะต่ำกว่าพื้นที่อื่น นี่ ตรงนั้นเห็นบ่พี่น้องมองไปอีกนั่น หญ้าพี่น้องเพิ่นตัดปัดเป่าบ่ถึงก็จะเป็นหญ้า หญ้าชนิดเป็นดอกๆ เป็นป่องๆ แล้วทีนี้ขยายได้หลาย จำนวนหลาย นี่แหละขนาดปัดเป่าออกได้ ก็ยังจำนวนหลายอยู่ ก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ นี่แหละใช้ในการกำจัดก็กำจัดไปแล้วนะคะ ดูแลไปแล้วนะคะ แต่เพิ่นก็ยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าเป็นสารเคมี เฮาก็บ่อยากจะใส่ทุกๆปีเนาะ ก็พยายามจะดูแล ก็ถึงได้ทำนาช้าก็เพราะเหตุนี้แหละ เพราะว่าอยากจะทำการไถกลบ ไถดาครั้งที่ 1 ไถดาครั้งที่ 2 ไถดาครั้งที่ 3 เพื่อจะรอหญ้าให้หญ้าเกิดก่อนนะคะ ให้หญ้าเกิดก่อนแล้วค่อยมาทำนา ขนาดรอหญ้าสองรอบ สามรอบนะคะ ก็ยังมีเกิดขึ้นอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นดินเนาะ ต้องมีวัชพืชเนาะ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในพื้นดินเนาะค่ะ ก็จะปะปนคละเคล้ากันไปค่ะ ชาวเกษตรกรชาวนาอย่างเราก็ต้องทำใจค่ะ ทำใจดีๆไว้นะคะ ทุกคน ดีใจนะคะที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้บัวผันค่ะ มาชมแปลงนาข้าวนำเนาะ อุ้ย ดีใจที่สุดเลยค่ะ นี่แหละก็เป็นแปลงนาข้าวบัวผันค่ะ ก็นี่เลยนะคะที่พี่น้องมาช่วยชม แล้วก็มาใส่ใจ มาดูแลและมาเทคแคร์ มาดูนาข้าวให้บัวผันอยู่ตลอดเวลา คือนาแปลงนี่แหละเป็นนาแปลงด้านซ้ายเนาะ เป็นแปลงด้านซ้ายของแปลงนาข้าว เป็นติดถนนนะคะ ติดถนน ติดถนนลูกรังค่ะ ด้านโน้นก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลำน้ำคลองค่ะ ลำน้ำคลองน้ำเต็มเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกอยู่ทุกๆวัน ตอนนี้ก็เพิ่งหยุดไปนะคะ หยุดไปก็คาดว่าสักพักหนึ่งก็คงจะบึมๆๆมาอีก เพราะว่าเป็นก้อนเมฆมา ก้อนเมฆมาฝนก็จะลงกระหน่ำตึมๆมา เมื่อคืนก็ตกไปปรอยๆ แล้วก็มาแรงๆ แล้วก็ไปปรอยแทบทั้งคืนเนาะ เป็นบรรยากาศดีเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ ทุกคนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพายุมานะคะ ช่วงพายุฝนค่ะ พายุฝนนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาชมวิวแบบบ้านๆนะคะ ดีใจนะคะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะ ก็จะเดินทางกลับบ้าน ไปหยังล่ะบัวผัน ไปบ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนชุด แล้วก็จะพาพี่น้องไปดูแปลงนาอีกแปลงหนึ่ง เพราะว่าไปสำรวจดูพรุ่งนี้ว่าจะเตรียมที่จะไปซื้อปุ๋ยมา ที่จะมาซ่อมแซมแปลงนา อีกหรือเปล่า ในส่วนที่นี่มีแปลงหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นเล็กต้นสีเหลืองเป็นช่วงๆอยู่นะคะ ก็มีส่วนที่จะซ่อมแซมอยู่นะคะ แล้วก็จะไปดูตรงแปลงนั้นว่ายังมีความที่เราจะซ่อมแซมอีกหรือเปล่า นี่แหละคือการวางแผนในการทำงานของบัวผันนะคะ คือการทำนาข้าวค่ะ เป็นการทำนาข้าวเป็นการทำนาข้าวนาปีนะคะ นั่นคือถนนทางเดียวก็จะกลับบ้านนะคะ เดินทางกลับบ้านก็จะเลี้ยวซ้ายก็จะถึงบ้านนะคะ อีก1 กิโลนะคะ ก็จะไปถึงบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ก่อนที่จะถึงบ้านเราก็จะมาชมแวะ นี่ ชมแวะต้นข้าวหอมมะลิก่อนนะคะ แล้วก็มาชื่นชมแปลงนาข้าวของเรา แล้วก็มาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะคะ จากการที่เราได้รับอะไรล่ะคุณว่าได้รับน้ำทิพย์จากฝนนะคะ ขอบคุณเทวดาฟ้าดิน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ค่ะ บ๊ายบาย